บอกใครต่อใครที่เดินจับมือเกี่ยวกัน เห็นเขาเหล่านั้นก็นึกอิจฉาในใจ ทำไมไม่เป็นไม่มีอย่างเขา คิดแล้วมันก็เศร้าใจ มีเพียงความเหงาให้เดินกอดคอเท่านั้น ที่นั่งติดกันเวลาดูหนังคือใคร จะกินจะเดินจะนอนก็เหงา ไม่มีใครเคียงข้างกันไม่มีใครเลย จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหมที่จะมองตาหัวใจ จะมีไหมใครที่ใจรักกันสวัสดีครับ จะมีกี่คนที่เขาจะมองอย่างนั้นตอนนี้ว่าไง จะมีสักวันบ้างไหมที่ฝันเป็นจริง จะมีกี่คนที่เขาจะรักที่ฉันเป็นได้ทุกสิ่งขบวนสวัสดีครับ มีเพียงความเหงาให้เดินกอดคอเท่านั้น ที่นั่งติดกันเวลาดูหนังคือใคร จะกินจะเดินจะนอนก็เหงา ไม่มีใครเคียงข้างได้ ไม่มีใครเลย จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหมที่จะมองตาหัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน มองเห็นความสัมพันธ์ จับมือกอดฉันด้วยความเต็มใจ ที่ยอมให้ทุกทุกสิ่ง ที่ตัวฉันมีอยู่จะไม่ทำให้เขาผิดหวังเลยสักครั้ง แต่จะมี
ใคร ใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรร
จะมีใครใครไหมที่จะมองแต่หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน จะมีใครใครไหม คนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดาไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใคร ไหมที่จะมองตาหัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน สวัสดีครับ คิดถึงจังเลย คิดถึงจริงๆครับต้องสวัสดีข้างบนด้วยนะครับข้างบนสวัสดีครับสวัสดีครับด้านข้างสวัสดีครับด้านนี้ก็สวัสดีเช่นกันนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ที่งาน The Touch อีกแล้วนะครับผม งาน The Touch ก็เป็นงานที่ รวบรวมนะครับผม เรื่องของบุคลิกภาพภายในและภายนอกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ผิวหน้าหรือว่าการที่เราจะเขาเรียกว่าทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับ ซึ่งเหมาะกับเพลงนี้ครับผมใครเป็นคนที่ไม่เข้าตาบ้างมีเคยเป็นไหมครับผมเป็นบ่อยมากครับเป็นตั้งแต่เด็กแล้วครับผม โตมานะครับก็ ไม่ได้เรียนเก่งอะไรมากมายนะครับ โตมา ดังก็ดัง เพราะออกแบบเอาพ่อออกแบบบ่อยใช่ไหมครับตาก็เล็ก คนชอบบอกว่าทำไมมองเวลาคุยด้วยแล้วหลับตาครับผมจริงผมเปิดลืมตาแล้วนะครับผมแต่ผมอาจจะเขินก็เลยแบบไม่กล้านะครับผม ซึ่งก็ เหมาะนะครับใครที่คิดว่าตัวเองไม่เข้าตาสำหรับคนที่คุณรักนะครับก็ มาที่งานวันนี้นะครับมาหาความรู้วันนี้ได้นะครับคุณอาจจะกลับไปกลายเป็นคนที่เข้าตาก็ได้นะครับ ชอบไหมครับเพลงนี้ ชอบไหม วันนี้นะครับมากันทั้งทีมนะครับผมก็คงไม่ได้มาแค่เพลงเดียวใช่ไหมครับผม ผมมีเพลงใหม่เพลงหนึ่งที่อยากจะร้องให้ทุกคนฟังครับผม แต่ต้องได้ยินเสียงดังๆสักครั้งหนึ่งก่อนเร็ว ไปฟังกันดีกว่า อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจปั๊บปะดะปั๊บปั๊บปะเย่เย่อยากดีพอ ก็แค่ทั่วไป ความจริงคือเธอยังลังเลยังไม่เทให้กันหมดหัวใจ กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักกัน ฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ ว่าที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาหน่อยมันคงไม่นานเกินไป เธอเป็นคนดีที่ใครก็เฝ้าดู เธอเป็นคนดีที่ใครก็เฝ้าฝัน ยังไงก็ยังจะยืนยันอยากขอทำทุกทางสุดหัวใจ ทำดีให้เท่าที่คิดไว้อยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ ว่าที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน ฉันต้องเธอไม่ได้ คงมีสักวัน แค่ยังเผลอไม่มีใครยังไงต้องรอกันหน่อย ยังไงก็ยังจะยืนยันอยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ ว่าที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน แต่ฉันต้องเธอไม่ได้ คงมีสักวัน แค่อย่าเผลอไม่มีใครยังไงต้องรอกันหน่อย ฉันต้องเธอไม่ได้ คงมีสักวัน แค่อย่าเผลอไม่มีใครยังไงต้องรอกันหน่อย Oh yeah. ให้เธอช ช่วยรอฉันได้หรือเปล่า ตื่นเต้นมากๆ คิดนานมากเลยนะกว่าจะเอาเพลงนี้มา พยายามหาเพลงที่เข้ากับวัยทุกๆคน วัยทุกๆคนเลยนะครับตรงนี้ น่าจะเคยฟังกันบ้างนะครับตั้งแต่คุณแม่คุณลูกคุณอานะครับผม ก็สนุกดีครับสนุกไหมครับ ข้างบนโอเคไหมครับผม โอเคไหมครับโอเคไหมครับ ครับก็วันนี้นะครับก็เวลาใกล้จะ6 โมงแล้วนะครับพอดูงานผมเสร็จนะครับก็แยกย้ายกันไปทานข้าวได้นะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตของเยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขวันนี้ครับ ไหนๆเราก็มาถึงเพลงสุดท้ายแล้วเนาะ อะไรคนที่ร้องแค่3เพลงคราวที่แล้วร้อง5เพลง ยังนิดเดียวเอาใหม่ครับผม ก็ ใครที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคราวที่แล้วไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ก็เพลงนี้คือเป็นเพลงที่อยากจะร้องแต่คราวที่แล้วแล้วแหละครับแต่ ไม่ได้ร้องก็วันนี้ก็ขอเอามาร้องในวันนี้ครับผมช่วยผมร้องดังๆได้นะครับหมดดวงใจ เมื่อวันที่ใจ เจอกับปัญหา ไม่มีใครใจพึ่งพามีแต่แค่เธอ กี่ครั้งก็มองไปเห็นเธออยู่เสมอ ไม่รักเธอคนนี้แล้วจะรักใคร หมดดวงใจของฉัน พลีให้เธอคนเดียวเท่านั้น แม้ต้องตายจากกัน รักยังคงอยู่กับเธอเรื่อยไป ต่อให้ดาวหมดแสงหรือฟ้าดินมันจะสลาย รักที่มีต่อเธอนั้นยังอยู่ อยู่เป็นรักของเธอตลอดไป เพราะเธอคนเดียวทำให้วันนี้ ยังมีฉัน ที่ยังหายใจ ยืนต่อหน้าเธอข้างบนสวัสดีอีกรอบครับผมที่ลงมา กี่ครั้งที่อ่อนแรงก็มีเธอเสมอ ไม่ว่าเธอจะลาและเหนื่อยเท่าไร หมดดวงใจของฉัน พลีให้เธอคนเดียวเท่านั้น แม้ต้องตายจากกัน รักยังคงอยู่กับเธอเรื่อยไป ต่อให้ดาวหมดแสงหรือฟ้าดินมันจะสลาย รักที่มีต่อเธอนั้นยังอยู่ อยู่เป็นรักของเธอตลอดไป ท่อนสุดท้ายอยากได้ยินฟิวเจอร์พาร์ครังสิตช่วยกันร้องดังๆจังเลย ได้ไหมครับ มาเดี๋ยวจะฟังดู หมดดวงใจ
ของฉัน ที่ให้เธอคนเดียวเท่านั้น แม้ต้องตายจากกัน รักยังคงอยู่กับเธอเรื่อยไป
ต่อให้ดาวหมดแสงหรือฟ้าดินมันจะสลาย รักที่มีต่อเธอนั้นยังอยู่ อยู่เป็นรักของเธอตลอดไป อยู่เป็นรักของเธอตลอด ไป ขอบคุณครับ